อ้าว ตอนนี้ก็มาเที่ยวน้ำตกหนานจนหนานจนจนรอริงนะคะ ไม่เคยมานี่ครั้งแรก พอมาไหว้สักการะพระท่านคล้ายแล้วเราก็แวะเที่ยวน้ำตกหนานจนกันนะคะ หนาน โอเคสวยงาม ขอถอดแมสหน่อย เที่ยวน้ำตกกัน วันหยุด ชมธรรมชาติ สวยงามค่ะ นู่นก็จะมีคนเดิน ญาติธรรมเดินขึ้นป่าแล้วค่ะ ชมป่าเขาลำเนาไพรสวยงาม ขึ้นไปหาของป่าเหรอคะ ฮะ นี่ไงของป่านี่ลูกอะไรเนี่ย ดำๆเนี่ย ลูกบ้าเปล่า เนี่ย ลูกอะไรอ่ะ นึกว่าลูกสะบ้า อุทยานเขาหลวงนะคะ เป็นเขตเขาหลวง ช่วงอาจจะไม่เหมาะกับเดินขึ้นป่าเลยเราก็จะเดินชมป่ากันเองนะคะ โอ้ย พาคนใกล้เกษียณมาเดินป่า เขาให้ขึ้นหรือเปล่าอ่ะพี่ ลูกอะไรก็ไม่รู้ ให้ไปเสิร์ชหาดูนะคะไม่รู้ลูกอะไร วันเดินเข้าป่าน้ำตกหนานจน โอ้โห แต่ว่าเรามามีต้นไม้หักแล้ว คงจะตอนน้ำท่วมฝนตกน้ำท่วม ป่าเขาหลวงนะคะ ทางขึ้น ลงเขากันแล้วไปสำรวจสมบัติชาติ <laughs> สำรวจเสร็จเราก็จะเห็น ว่า ต้นยางทั้งเพ สาเหตุของน้ำท่วมอันนี้แหละค่ะ กลายเป็นพืชเชิงเดี่ยวพืชเศรษฐกิจ มันก็อาจจะทำให้น้ำป่าไหลหลากได้ นี่ต้นยางนายักษ์ ยางนาสัญลักษณ์ราชมงคลศรีชัยเรา แล้วก็มาเที่ยวป่านี่นะ ต้นมันน่าจะใหญ่มากเพราะใบมันใหญ่ แต่ว่าเราเห็นแต่ผลมันนะเราก็ โยนต่อให้มันได้ขึ้นต่อไปค่ะ ดูความลำบาก ชุดอาจจะไม่เหมาะ เราก็แค่มาชมธรรมชาติ ครั้งแรกไม่เคยมาน้ำตก หนานจน เนี่ยลูกอะไรพี่ตกลงลูกสะบ้าไหม
พี่บอกว่าไม่ใช่
อันนี้เหมือนเมล็ดถั่วยักษ์คล้ายกับลูกสะบ้าแต่ไม่น่าจะใช่ นี่ไง นี่เป็นฝักมันเป็นอย่างนี้ ไม่รู้ต้นอะไรนะแต่เม็ดดำๆมันติดอย่างเงี้ย ทางเข้าป่าลึกลับ ของน้ำตกไหลเชี่ยว เห็นน้ำ แต่ว่าเราไม่เห็นปลานะคะ ตามหุบเขาหลวง มีนางแบบมาด้วย อันนี้เป็นหนานนะคะหนานอยู่กลางหุบเขา
จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ